ใน Grow a Garden การเริ่มต้นของทุกๆคนก็จะเริ่มจากการปลูกแครอทแล้วก็เอาผลผลิตไปขายเพื่อที่จะซื้อเมล็ดใหม่ๆมาเติมในสวน แต่ผมรู้สึกว่าแบบนั้นมันช้าไปหน่อย และถ้าถามวิธีที่ดีกว่านี้แล้วก็ เริ่มจากสวนคอยนี่ก่อนเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ อันนี้เอาไม่ได้น่าจะติด favorite แน่เลยเนี่ยเอาละผลแรกที่ผมขโมยได้มาก็คือผลแคคตัสสีทองนะ ผลต่อมา mango ลูกเบ้อเริ่มอ่ะคุณผู้ชมดูสิ ติดโกนะประเด็นอ่ะหรือจะเชื่อโอ้อันนี้ต้น candy blossom โอ้ผมอยากได้อันใหญ่อะทำไงดีเนี่ยอุ้ยเจ้าของบ้านเขามาดูครับคุณผู้ชมอ๋อเหมือนเขาจะติด favorite เอาไว้ผมเอาไม่ได้อะถ้างั้นเดี๋ยวมาขาย mango ลูกนี้ก่อนแล้วกันโอ้โห14 ล้าน หาซื้อเมล็ดดองไว้ก่อนเลยแล้วกัน เป็นการเริ่มต้นที่ดีสวนไม่มีอะไรเลยโอเคงั้นมาเริ่มปลูกกันต่อเลยน่าจะขโมยพอละ โอเคปลูกเท่านี้ก็น่าจะพอแล้ววิธีต่อไปทำไงนะต้องรอให้พวกมันติดสถานะเยอะๆแบบเยอะๆเลยนะ และนี่น่าจะเป็นเวลาอันสมควรที่ผมจะต้องดึงมันออกแล้วแหละแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ในการขายทั้งหมดในสวนนะมาดูซิว่าจะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ โอเคขายไปเลย โอ้74 ล้านครับคุณผู้ชมแล้วผมก็จะมาเปิด Night Seed Pack ที่ผมเก็บมาตลอดด้วย เฮ้ยได้ Moon Blossom ได้ Moon Blossom อันหนึ่ง อันสุดท้าย 2% อ่ะ เฮ้ยได้อีกอันหนึ่งโอ้โห โอ้ โห นี่ไง Moon Blossom Seed แล้วก็ได้ดอกแบบบึ้มๆมาถึง2ดอกเอาล่ะในเมื่อตอนนี้สวนของผมรุ่งเรืองแล้วผมก็เลยจัดไข่ Bug Egg มาทั้งหมด20 ฟองเพื่อหวังว่าจะได้แมงปอนะโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมี ไข่อยู่ทั้งหมด20 ฟองนะแล้วเราจะมาเปิดกันให้ครบ20 ฟองมาอันแรกนะครับอันแรกคือหนอน โบ๊ะโบ๊ะ มด หอยทาก ตั๊กแตนโอ้โหไม่ใช่โอ้หนอนแม่งเอ้ยมีแต่หนอน ไอ้ขึ้นมาทำอะไรเนี่ย <laughs> เอาเฮ้ยโอ้ตั๊กแตนได้มาแล้วตัวแม่งติดหนึ่ง หนอนอีกแล้ว อ่ะโอ้โหอือหือ อือหือ อือหือหรือจะเชื่อหรือจะเชื่อโอ้มดอีกแล้วโอ้สุดยอด เออโอ้มดมดโอเคเซตสุดท้าย อือหือมด อือหือหอยทาก ฮึสู้ มด แม่งเต็มบ้านแล้วเนี่ยแล้วต่อไปจะเป็นช่วงเวลาตอนที่จะอัปเดต Blood Moon เข้ามาไปอ่ะ
เออดิสโก้มาอีกแล้วโอ้มาเต้นด้วยกันเพื่อนมาเต้นด้วยกัน
เออ มันแจกมันแจก
รอ10 วิสุดท้ายโอ้ my god
วิสุดท้ายแล้วมาแล้วฮะ นี่ไงได้มาแล้ว
อุ้ยได้
Chicken
ไหนวะ
มาแล้วไก่เ
Jockey
โอ้
นี่ย chicken jockey ถือเลยเนี่ย
โอ้ ได้มาแล้วฮะ Chicken Jockey
โอ้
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 อะไรอ่ะ
อหย่างวะ
อะไรเนี่ยโอ้แอนิเมชัน
Chicken Jockey
บอกว่าเรา
Chicken Jockey
บอกว่าเราบอกไปแคนอะไรอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ยนกเป็นไงมาดูกัน
ดูนอนอยู่
นกนอนคว่ำ
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยนกตาย
เลย
แล้วทำไมบ้านอยู่ด้านล่างวะ
คว่ำเลย ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยโอ้
อ้าวไอ้เหี้ยนกแดง
นกแดง
เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าว่ะ
โดนแน่
นกโกรธ โดนกูเล่นแน่ เอาไปแล้ว
ตายเรียบร้อย
<laughs> โดนช็อตเลย
อัปเดตรอบนี้สำหรับผมก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะ เพราะว่ามันมีแค่ Mystery Chest เข้ามาแล้วก็บัตร banana แล้วก็ตัวของ Moon Melon อะไรพวกเนี้ย ส่วนของที่น่าสนใจจะเป็นนกฮูกตัวสีแดง ผมเลยเลื่อนพามาดูอัปเดตต่อไปเลยแล้วกัน อัปเดตนี้เป็นตอนที่เราสามารถตกแต่งสวนของเราได้แล้ว แล้วก็มีร้านค้าของตกแต่งมาเพิ่มด้วย รอบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเหมือนเดิม ส่วนกิจวัตรประจำวันก็แค่รอให้ผลมันติดสถานะเยอะๆ แล้วก็เอาไปขายจนเงินขึ้น100 billion แล้วเนี่ย อัปเดตต่อไปก็ร้านค้า Moonlit แหละนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะฮะเกิดที่อะไรขึ้น
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละมันเป็น
อะไรวะ
black hole เป็น black hole พี่
ข้างในอ่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ผมมองอยู่เนี่ย
ไหนไหน
ไอ้เนี่ย
อะไร
ไอ้กล้วยเนี่ยกล้วยลงแสงขาวๆเนี่ย
ไอเนี่ยนะ
เออ
เนี่ยเออใช่มันมีวอย
โอ้
อ้อหาย
ทอสอยู่
อ๋อเนี่ยวอยทอสเอ้าติดได้ยังไงวะกูยังไม่รู้เลย
มันดึงได้แล้วมั้งนี่
อ๋อนี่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 อู้แล้วมันดูโคตรยากเลย
อ๋อนี่ประกาย
เห็นป่ะเห็นป่ะ เออเป็นประกายอ่ะเป็นประกายแบบ
แสง
อ๋อ
คล้ายๆสายฟ้า
อันเนี้ย
มึนงงเนี่ยเหรอ
เออ
ในตอนอัปเดตผึ้งผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ผมเป็น live stream แทน คนไหนอยากเห็นก็ตามไปดูย้อนหลังกันได้นะ และอัปเดตผึ้งในครั้งนี้ผมไม่พลาด ที่จะจัด seed pack มาเปิดให้คุณผู้ชมดู แล้วรอดูนะ ผมเปิดมาได้ legendary เลย โอ้ mythical โอ้โห อือหือ common ยังไงสิ ยังไง โอ้โห เกลือ อย่างนี้เขาเรียกเกลือ เออหือ อย่างนี้เขาเรียกเกลือ Mythical โอ้โห mythical ไม่พักเลย อือหือ โอ้โห เกลือจัด เกลือจัดจัด เกลืออิ่มเอมจัดเลย และนี่ก็จะเป็นสวนสภาพหลังจากที่ผมได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานมากเลยนะครับคุณผู้ชม นี่จะมีต้นพริกพริกเมียนใหญ่นะ มีแมงปอด้วยนะคุณผู้ชม นี่หมูผสมผมสุ่มได้มาทั้งหมด4ต้นเลยนะ แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้อัดเอาไว้นะ4ต้นนี้ แล้วก็ได้ moon mango มาเยอะอยู่นะ ซื้อไม่ทันบ้างต้น2ต้นนะ อันนี้ผมได้ทำการจัดสวนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีบ้านกระต๊อบเล็กๆอันนึง แล้วก็จะมีสวนพืชตรงนี้อันนึง แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้จริงๆเนี่ยจะเป็น sunflower นะ อ่ะ ก่อนจบคลิปเรามา สุ่ม seed pack สัก2อันให้คุณผู้ชมดูกันดีกว่า เอ๊ะ โอ้โหครับเป็นเกลือ เราขอลุ้นหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห เกลืออย่างเห็นได้ชัด สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ส่งกี่ครั้งก็วนเดิม หวังจะเจอ ห้องดีเต็มเกม แต่กลับได้แค่เกลือมาวางหัวใจพัง แค่ฝันกลางวัน ส่งได้แต่เกลือ เกลือกับมือ อยากได้พองเจ แต่ก็ยังคือ ชีวิตใน Roblox มันช่างคม ได้แต่ยิ้มคืน ปุ่นเศร้าระทม บอกสุ่มอีกครั้งสิ แต่ใจมันสั่น